ที่รักเขาหย่าแล้วนะ
บี คุณคิดดีแล้วใช่ไหม
เออฉันคิดดีแล้วรีบๆหย่าไปเถอะ เราตกลงแล้วนะว่าทั้งบ้านทั้งรถอะเป็นของฉันส่วนลูกอะคุณอยากได้ก็เอาไป
คุณวางใจเถอะ ผมจะเอาสิ่งที่สำคัญของผมไป ก็พอแล้ว
ชักช้าอยู่นั่นแหละ
หลังจากเนี้ย คุณก็มาเยี่ยมลูกได้เสมอนะ
ฉันไม่มีเวลาว่างหรอกนะ ถ้าคุณว่างมากอะลูกเป็นของคุณคุณก็ดูแลไปสิ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอะมันไม่ใช่ลูกของฉันแล้ว ฉันไปแล้วนะเสียเวลา วันนี้ไปไหนดีคะที่รัก
นี่มันให้ทั้งรถและบ้านหมดเลยเหรอ แม่งโง่ดีว่ะ
ก็แน่นอนสิโง่จะตาย
งั้นเราไปกันเถอะ
ไปดีกว่าค่ะที่รัก
เฮ้ย มึงเอาเงินมาให้กูดิ
ฉันไม่มีเงินแล้วจ้ะพี่ ฉันขอร้องล่ะอย่าไปเล่นอีกเลยนะ ฉันเห็นพี่เล่นทีไรพี่เสียทุกทีเลยนะพี่นะฉันขอร้องล่ะ
นี่มึงกล้าสอนกูเหรอ เป็นเพราะว่ากูแต่งงานกับคนอย่างมึงเนี่ยชีวิตของกูเลยไม่มีความสุขอยู่แบบนี้ไง เอามาทั้งหมดนี่แหละชักช้าอยู่นะ
ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะพี่
ได้เท่าไหร่เนี่ย
แต่เงินเนี่ยฉันเอาไว้จ่ายค่าบ้านนะพี่พี่จะเอาไปหมดเลยเหรอ
มันเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูมึงก็นั่งขายส้มงกๆของมึงไปเถอะ
พ่อครับ คุณป้าเขาร้องไห้แล้วครับ พ่อครับคุณป้าเขาหน้าเหมือนแม่เลยครับ
เคนลูก ฟังที่พ่อจะพูดนะ
นี่ครับผมให้
เดี๋ยวก่อนหนู เงินก้อนนี้ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก
คุณรับไว้เถอะ เงินนี้เก็บไว้จ่ายค่าเช่าบ้านอะ
เทนนี่ยิ่งโตยิ่งน่ารักนะ
เห็นลูก ไปรอพ่อตรงนู้นก่อนเนาะ
คุณสบายดีไหม
อย่าสนใจเรื่องของผมเลย คุณล่ะ เป็นไงบ้าง
คุณคงเห็นแล้วนี่ จะสมน้ำหน้าฉันก็ไม่เป็นไรนะ
สมน้ำหน้าเพื่ออะไรอะ แค่นี้คุณก็แย่พอแล้วอะ แต่คุณก็เลือกทางเดินของคุณเอง คุณก็ต้องรับผลของมันให้ได้ เมื่อเราเลือกสิ่งของนอกกายมากกว่าลูก พอสิ่งของนอกกายนั้นหมดไป คุณก็จะไม่เหลือใครเลย นอกจากตัวคุณเอง
ต่อไปคุณนิ้งครับ
ฉันเองค่ะ
นี่คุณมาผิดที่หรือเปล่าคะ ที่นี่ไม่ใช่ที่สัมภาษณ์แม่บ้านนะคะ
อ๋อ ไม่ผิดค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์เป็นเซลล์เนี่ยแหละ
งั้นแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนิ้ง จบม.6 ก่อนหน้านี้ขายผลไม้อยู่ที่บ้านนอกค่ะ
อืมแล้วเธอทำอะไรได้บ้างอะ
มาสมัครเป็นเซลล์ก็ต้องขายของสิ พวกคุณมีอะไรให้ฉันขายไหม เอามาได้เลยนะ
วุฒิการศึกษาของคุณเนี่ย ถ้าจะมาเป็นเซลล์ที่นี่คงไม่ได้นะคะ ต้องไปเรียนมาเพิ่มนะคะ เพราะที่เราอะรับวันนี้เนี่ย อย่างต่ำก็ต้องเป็นวุฒิป.ตรีค่ะ
เหยียดเคล็ดแหม่มแคม อีขี้แก่แค่
คุณพูดว่าอะไรนะคะ
ฟังไม่เข้าใจล่ะสิ วุฒิปอตรีแล้วไง ไปเรียนต่างประเทศมาแล้วยังไง พวกคุณน่ะ หาเงินเองตั้งแต่ตอนไหน คุณเป็นถึงผู้จัดการ มีประสบการณ์ค้าขายแค่ไหน คุณเคยขายของกันสักกี่อย่างเชียว ฉันน่ะ เริ่มหาเงินเองตั้งแต่อายุ10 ขวบ ก่อนสอบขายมือถือแบตสำรอง หลังสอบขายยางลบลิควิด นี่คุณรู้ปะขายอะไรให้นักเรียนหญิงแล้วขายดีที่สุด ก็ขนมเครื่องสำอาง แล้วก็ผ้าอนามัย ส่วนนักเรียนชายอะนะ ต้องขายบัตรเติมเงิน แล้วก็ไฟแช็ก ฉันน่ะ แค่พยักหน้า แล้วก็กระดิกนิ้ว ก็สามารถขายของได้หมดแล้ว วุฒิฉันน่ะ จบไม่สูงก็จริง แต่เรื่องการขายของ ฉันว่าฉันไม่แพ้พวกคุณเลยสักนิดนะ
ผู้จัดการลูกค้าดื่มเก่งมากเลยอ่ะน็อกไป3 คนแล้วอ่ะเอาไงดี
เธอบอกว่าเธอขายของเก่งกว่าพวกเราไม่ใช่เหรอ งั้นลองมาลงสนามจริงซะหน่อยไหมล่ะ
ไปสิ ท่านประธานหวังยังดื่มไม่หนำใจใช่ไหมคะ อยากดื่มแบบสะใจไหม เดี๋ยวฉันดื่มเป็นเพื่อน
ดี ใจเธอถึงกว่าพวกนี้เยอะ
ผู้จัดการคะ ขอเสือร้องไห้กับตำแตงกวาอย่างละจานค่ะ
แต่เราขายไวน์เกรดพรีเมียมนะ จะกินกับพวกนี้ได้ไง
ไวน์เกรดดีแค่ไหนอยู่ที่ไทยก็ต้องกินกับอาหารไทยสิคะ ไม่งั้นจะขายให้ใครล่ะ
พูดได้ดี ผมชอบ
ผู้จัดการเคลียร์โต๊ะค่ะ ไวน์แดงขวดนี้เป็นไวน์โปรดของเจมส์บอนด์ ทุกครั้งที่เขาจีบสาว เขาก็จะดื่มตัวนี้ ด้วยรสชาติที่หอมหวาน ถ้าดื่มคู่กับเสือร้องไห้ จะเปลี่ยนเป็นรสชาติที่โรแมนติก ลองดูค่ะ
โรแมนติกจริงๆด้วย
ไวน์ขาวนี้ราคาปานกลาง แต่คุณภาพดี ดื่มไปจะมีรสชาติหลายระดับ ถ้ากินคู่กับตำแตงกวา รสชาติก็จะเปลี่ยนไปอีกระดับ
เปลี่ยนไปจริงๆด้วย ผู้จัดการ คนเนี้ย ลูกน้องคุณเหรอ
เออ เธอเป็นผู้ช่วยของฝ่ายการตลาดแล้วค่ะ
นี่ เอางี้คุณมาทำงานที่บริษัทผมดีกว่า ผมให้เงินเดือนเดือนละ500,000
ขอบคุณมากค่ะท่าน แต่ฉันไม่ชอบทำอะไรครึ่งๆกลางๆ ถ้าวันไหนฉันอยู่บริษัทนี้ไม่ได้จริงๆ ท่านอย่าลืมคำพูดวันนี้นะคะ
ได้ครับ แน่นอน
อ้าวประธานหวัง
นี่ บริษัทคุณมีคนเก่งขนาดเนี้ยทำไมไม่บอกผมเลย ต่อจากนี้นะ ผมจะไม่กินเหล้าทุกชนิดเลย จะมากินแค่ไวน์ละ
โห ใครกันนะ ที่เก่งทำให้ท่านเอ่ยปากชมได้ขนาดนี้
เป็นผู้ช่วยฝ่ายการตลาด ชื่ออะไรนะ อ๋อ นิ้ง นิ้งไง
นิ้ง
ฉันบอกแล้วว่าเด็กบ้านนอกก็ไม่แพ้พวกคุณหรอก
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ